ทานที่จัดว่าเป็นมหาทานพิขุทั้งหลายอริยสาวกในกรณีนี้ละปานาติบาตเว้นขาดจากปานาติบาตพิขุทั้งหลายอริยสาวกเว้นขาดจากปานาติบาตแล้วย่อมชื่อว่าให้อภัยทานอเวรทานอัพยาปัจชทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณครั้นให้อภัยทานอเวรทาน อัพยาปัชจทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณพิขุทั้งหลายนี้เป็นทานชั้นปฐมเป็นมหาทานรู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานานเป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลยไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบันและจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคตอันสมณะพราหมณ์ผู้รู้ไม่ขัดขานภิขุทั้งหลายข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญเป็นที่ไหลออกแห่งกุศลนำมาซึ่งสุขเป็นไปเพื่อยอดสุดอันดีมีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขอันพึงปรารถนาน่ารักใคร่ น่าพอใจพิขุทั้งหลายอริยสาวกในกรณีนี้ละอธินนาทานเว้นขาดจากอธินนาทานพิขุทั้งหลายอริยสาวกเว้นขาดจากอธินนาทานแล้วย่อมชื่อว่าให้อภัยทานอเวรทานอัพยาปัจชทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณครั้นให้อภัยทานอเวรทาน อัพยาปัชะทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณพิขุทั้งหลายนี้เป็นทานชั้นปฐมเป็นมหาทานรู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานานเป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลยไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบันและจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคตอันสมณะพราหมณ์ผู้รู้ไม่ขัดขานพิขุทั้งหลายข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญเป็นที่ไหลออกแห่งกุศลนำมาซึ่งสุขเป็นไปเพื่อยอดสุดอันดีมีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขอันพึงปรารถนาน่ารักใคร น่าพอใจพิขุทั้งหลายอริยสาวกในกรณีนี้ละกาเมสุมิจฉาจารเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารภพิขุทั้งหลายอริยสาวกเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารแล้วย่อมชื่อว่าให้อภัยทานอเวรทานอัพยาปัจจทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณครั้นให้อภัยทาน อเวรทานอัพยาปัชะทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณพิขุทั้งหลายนี้เป็นทานชั้นปฐมเป็นมหาทานรู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานานเป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีตไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบันและจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคตอันสมณะพราหมณ์ผู้รู้ไม่ขัดขานภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญเป็นที่ไหลออกแห่งกุศลนำมาซึ่งสุขเป็นไปเพื่อยอดสุดอันดีมีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันพึงปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจพิขุทั้งหลายอริยะสาวกในกรณีนี้ละมุสาวาตเว้นขาดจากมุสาวาตพิขุทั้งหลายอริยะสาวกเว้นขาดจากมุสาวาตแล้วย่อมชื่อว่าให้อภัยทานอเวรทานอัพยาปัจชทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณครั้นให้อภัยทาน อเวรทานอัพยาปชะทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณทิขุทั้งหลายนี้เป็นทานชั้นปฐมเป็นมหาทานรู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานานเป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีตไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบันและจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคตอันสมณะพราหมณ์ผู้รู้ไม่ขัดขานพิกุทั้งหลายข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญเป็นที่ไหลออกแห่งกุศลนำมาซึ่งสุขเป็นไปเพื่อยอดสุดอันดีมีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันพึงปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจภิขุทั้งหลายอริยะสาวกในกรณีนี้ละการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทภิขุทั้งหลายอริยะสาวกเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทแล้วย่อมชื่อว่าให้อภัยทานอเวรทานอัพยาปัชทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณครั้นให้อภัยทานอเวรทานอานัอพยาปัชทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณ ภิคุทั้งหลายนี้เป็นทานชั้นปฐมเป็นมหาทานรู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานานเป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลยไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีตไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบันและจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคตอันสมณะพราหมณ์ผู้รู้ไม่ขัดขานภิขุทั้งหลายข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญ เป็นที่ไหลออกแห่งกุศลนำมาซึ่งสุขเป็นไปเพื่อยอดสุดอันดีมีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขอันพึงปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจพิขุทั้งหลายทานห้าประการนี้แลเป็นมหาทานรู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลยไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีตไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบันและจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคตอันสมณะพราหมณ์ผู้รู้ไม่ขัดขาน